สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่แปดถ้วยนี้เข้ามาอยู่ตำแหน่งใบแรกนะ ไพ่แปดถ้วยก็เป็นไพ่ความรักเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของช่วงเวลาต่างๆ แล้วก็ยังเป็นไพ่ความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป หรือแม้แต่ในเรื่องของความรัก เรื่องของสถานที่ เรื่องของที่ดินด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของเหตุให้ต้องจัดการนะคะ รวมถึงคนที่เกิดราศีพฤษภนี่เป็นคนที่มีความเข้าใจนะกับสถานการณ์ได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่กำลังปรับทุกอย่างทำให้เกิดนะคะในเรื่องของโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะ เดือนนี้นะคะไพ่การเงินเข้าหานะมันก็มีเรื่องของรายได้ หรือการเงินที่ยังเกิดขึ้น แต่ว่าตำแหน่งของไพ่ค่าใช้จ่ายนี่ยังเข้ามาอยู่ แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ เจ้ากรรมเก่าด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนี่ยังต้องระวังอยู่นะเหตุที่มาจากการกระทำนะคะ อาจจะส่งผลในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำนะสิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ถูกต้องขอให้หลีกเลี่ยงละกัน และเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะ หรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องไปควบคุมหรือต้องไประวังในเรื่องของความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้อยู่ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมาก หน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ หรือเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการเงิน ให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะ บางคนมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้าน หรือมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะ หรือยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้อยู่นะคะ แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ยังมีการเงินที่ไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านอยู่ หรือค่าใช้จ่ายที่เสียออกไปเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์ แล้วยังทำให้เกิดในเรื่องของโอกาสนะคะ ด้านการเงินระยะยาวนะ ฉันมองว่านะคะอาจจะยังไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่เสียหาย แต่ถ้าจะทำต่อเติมซ่อมแซมอะไรขอให้ควบคุมเรื่องของงบประมาณแล้วกัน คือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะทำเรื่องกู้เงินนะ มาซื้อบ้านด้วย อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน แต่มองว่ายังเป็นปัญหาที่ยังปรับกันได้นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย ซึ่งก็ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มาก ตำแหน่งของบริวารลูกน้องอาจจะต้องระวังนิดนึง อาจจะมีปัญหานะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ เรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะรายละเอียดกับเรื่องของการทำงานหรือเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งของลูกน้องหรือบริวารนี่ต้องรอบคอบนิดนึง คือต้องทำตำแหน่งนี้ให้ถูกต้องนะ ถูกกฎระเบียบหรือถูกกฎหมายด้วย ไม่งั้นอาจจะมีปัญหานะค่อนข้างเยอะนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็อาจจะมีปัญหานะคะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะลูกหลานเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือกก็ได้ หรือไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ นะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังนะคะหรือต้องเข้าไปทำความเข้าใจหรือให้ความรู้นะกับลูกกับหลานในช่วงเดือนนี้ด้วยก็ต้องไปเตือนลูกหลานแหละอย่าใจร้อนต้องลดทิฐิลดอีโก้ลงมานะคะและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ยังส่งผลดีนะเพื่อนยังไงก็ยังเข้ามาทำให้เกิดความสบายใจและตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือคนผิวขาวหรือคนผิวคล้ำนะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันคนที่เกิดราศีพฤษภนะอาจจะเป็นเดือนที่อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีปัญหาที่ต้องปรับ อย่างมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นี่แหละเรื่องของความหงุดหงิดนะคะเรื่องของความไม่สบายใจอาจจะเข้ามาไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าในเรื่องของโอกาสต่างๆเป็นสิ่งที่จะทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภเติบโตมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะก็ยังเข้ามาสนับสนุนหรือว่ายังเข้ามานะคะทำให้เกิดในเรื่องของช่องทางใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่นะคะ แล้วเดือนนี้นะคะถือว่าจะมีเสน่ห์นะอาจจะมีคนเข้ามาติดพันนะคะหรือมีโอกาสที่จะพบรักจากทางด้านสื่อออนไลน์นะอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจให้ความชื่นชอบคนที่เกิดราศีพฤษภนะก็เลยมองว่าในตำแหน่งเนี้ยถ้ามีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ยังช่วยได้หรือถ้ามีปัญหาหนักอะไรก็ยังสามารถแก้ไขหรือผ่านไปได้แน่นอนนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะอาจจะเป็นเดือนที่นะคะในเรื่องของการทำงานต้องกระตุ้นนิดนึงเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยกระตุ้นกับเรื่องของงานเท่าไหร่นะคะแต่ถือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่การเคลื่อนไหวต่างๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนงานย้ายงานหรืออาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องช่วงเวลาการทำงานก็ได้หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเพิ่มในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานหรือต้องมีเรื่องของการทำธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นนะคะในช่วงวันหยุดด้วยนะคะหรือการลงทุนเนี่ยนะคะก็ต้องมีเรื่องของการวางแผนหรือลงทุนเนี่ยนะคะให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นฉันมองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังเป็นการทำงานที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะจะมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆหรือการเริ่มต้นนะคะที่ดีนะคะพอเข้าไปสู่กลางเดือนอาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขบ้างนะคะโดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่คนฉกแขวนเนี่ยก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังมาถ่วงในเรื่องของการทำงานอยู่หรือยังนะคะเข้ามานะทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภต้องใช้ความพยายามหรือต้องอดทนให้มากๆกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะแต่มองว่าวิกฤตมันมีโอกาสนะคะแล้วก็ยังทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยนะคะสามารถมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆนะคือการเปลี่ยนแปลงบางคนที่เปลี่ยนแบบ สิ้นเชิงไปเลยอะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของการยังอิงงานเก่าอยู่นะคะแต่ก็เปลี่ยนให้มันมีช่องทางมากขึ้นหรือว่าให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งถือว่ายังไงงานก็ยังเกิดโอกาสอยู่โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะถือว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือคนที่ทำงานนะคะมานานแล้วกับองค์กรเนี่ยนะคะก็ถือว่ายังเป็นบุคลากรนะคะที่ยังสำคัญอยู่นะหรือหัวหน้านะคะยังให้ในเรื่องของโอกาสในช่วงเดือนนี้อยู่ถ้าเราเคยยื่นโครงการมามาก่อนแล้วแต่ว่าอาจจะแบบถูกแบบระงับมาก่อนหรือว่าอาจจะถูกชะลอมาก่อนให้กลับไปยื่นใหม่นะคะมีโอกาสนะที่จะมีข่าวดีนะคะฉะนั้น เดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ที่แบบเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างนะ แต่ถือว่าให้อดทนนะ จะผ่านไปได้แล้วมันจะมีช่องทางนะใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนไหนที่ชอบทำงานคนเดียวเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ มันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ ถ้าจะให้ระวังก็ให้ระวังในช่วงปลายเดือนละกันนะคะ แล้วก็ผ่านในช่วงปลายเดือนไปแล้วทุกอย่างมันก็จะสว่างมากขึ้นกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะส่วนในเรื่องของรายได้การเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่เกิดสภาพคล่องนะ เป็นอิทธิพลของไพ่ของคนกล้าได้กล้าเสียกับเรื่องของการลงทุนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วย แล้วก็อิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญในการเงินมันขยับขึ้นนะ ถือว่าศักยภาพในเรื่องของการเงินค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ แต่เดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญอยู่ ห้าเหรียญนี่มันมีค่าใช้จ่ายนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราหาเงินได้มาก แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะนะคะ ในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้าน หรือว่าตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักลูกหลานหรือบริวารนะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงิน แล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนี่ต้องรอบคอบนิดหนึ่ง เดือนนี้ยังไงก็ไม่ควรไปค้ำประกันนะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการค้ำประกันด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินมีโอกาส แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่าย หรือเรื่องของการค้ำประกันในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะคะ คนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังกู้เงินนะ เพื่อที่จะนำมาลงทุน อันนี้มองว่าเป็นโอกาสที่ดี หรืออาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้านนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ลองไปวางแผนดู ถือว่ามีศักยภาพอยู่แล้วนะ เราก็วางแผนนะให้เรื่องของการเงินทุกอย่างนะคะ มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก ไพ่แปดถ้วยนี้ส่วนใหญ่เป็นไพ่คนโสดนะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับชอบอยู่คนเดียวอะนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับช่วงเวลามันไม่มีเวลาให้พัฒนาในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดือนนี้มันต้านทานนะ ในเรื่องของแบบโอกาสด้านความรักไม่ได้นะ สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความรักนะคะ แล้วก็อิทธิพลนะคะของโอกาสที่จะมีคนเข้ามานี่พัวพันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ แนะนำมาให้นะ หรืออาจจะไปพบรักตามช่องทางออนไลน์นะ ก็มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาพัฒนา แล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะนะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาพัวพันด้วยนะ ฉะนั้นมองว่าคนโสดนี่มีดวงนะ ที่จะมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่บางคู่ที่มีปัญหากันนะ พยายามจะเริ่มต้นกันให้ได้แหละนะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์เรื่องของความขัดแย้งค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังอ่ะ ควบคุมเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะ เพราะยิ่งอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบให้มากที่สุด ต้องพยายามปรับนะคะ แล้วก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ให้มากๆหน่อยนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะอิทธิพลของไพ่แปดถ้วยนี่คือคนนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ รับประทานอาหารไม่เป็นเวลา แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของไขมันในเลือดน้ำหนักตัวด้วยนะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท หัวใจ ความดัน อาการอักเสบภายในนะคะ บางคนเนี่ยมีเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ รวมถึงนะอาจจะมีปัญหาโรคเก่าๆนะคะ กลับมาด้วยนะคะ และเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ เรื่องของโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ ไม่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บขาข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะ ไม่ซ้ายก็ก็ขวานะคะ ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบหรือการปวดหัวเข่าเกิดขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นยังต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดี อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื่มน้ำเรื่องของการกินนะคะ หรือการรับประทานนะคะ ให้ให้ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีพฤษภนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของคู่ครองคนรักลูกหลานหรือบริวารนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย ซึ่งก็ต้องไปเตือนหรือใส่ใจกันให้มาก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันอาทิตย์เดือนนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาเคลื่อนไหวนะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลาการทำงาน และอาจจะเป็นเดือนที่เรามีความเกรงใจผู้ใหญ่เยอะนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะในเรื่องของปัญหาการทำงานเนี่ยยังเกิดโอกาสอยู่ แล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามานะคะให้การสนับสนุนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ คือบางคนผู้ใหญ่ใช้ให้ทำงานแล้วเราต้องแบบทำงานเช้าขึ้น ทำงานค่ำขึ้น ก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอ่ะ ก็เกิดความเกรงใจนะ แต่ถือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังไงก็เป็นตำแหน่งที่ผู้ใหญ่นะยังสนับสนุนอย่างเต็มที่อยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่าดวงเนี่ยจะยังมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนด้านการเงิน หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะ มีดวงที่จะพบรักทางไกล นะคะ หรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกล พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่เดือนนี้จะกลับมาปรับในเรื่องของความรักกันได้นะคะ แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ไปตรวจสุขภาพร่างกายบ่อยมากขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นมองว่าไม่เสียหายโดยเฉพาะคนที่กำลังเตรียมที่จะตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ ถือว่ามีโอกาสค่ะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันจันทร์นี่เด่นมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่ดวงชะตานี่นะค่อนข้างนะคะร้อนแรงเลยนะ การทำงานนี่ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ อาจจะมีข่าวดีด้านการเงินด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดจะพบรักที่ดี จะพบคนที่มีฐานะดีเข้ามาพัวพันนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันอังคารนะอิทธิพลของไพ่การเงินเสียหายเข้ามาสถิตนะ อาจจะเป็นคนที่นะคะสมถะแหละนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นหรือว่าแข่งขันนะกับเรื่องของงานหรือธุรกิจเท่าไหร่นะคะ แต่เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่เราต้องกระตุ้นกับเรื่องงานบ้าง ถ้าเราจะสบายใจมากจนเกินไป แล้วก็ไม่มีเรื่องของการกระตุ้นกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจเท่าไหร่ อันนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาทำให้เรื่องของการทำงานไม่ก้าวหน้านะคะ แล้วเรื่องของการทำงานต่างๆ อาจจะต้องเน้นการบริการเป็นหลักเลยนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ห้าเหรียญนี่มันใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วนะ บางคนยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ หรือว่าการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าขวาแล้วออกซ้ายเลยนะ ถือว่าดวงชะตาเนี่ยนะอาจจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน แล้วก็ไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใคร เดือนนี้คนวันอังคารถือว่าจะลงทุนได้หรือเปล่านะ เรื่องของการลงทุนยังไม่เหมาะนะ แต่ถ้าจะลงทุนนะคะ ต้องลงทุนในส่วนที่เกิดประโยชน์ที่สุด แล้วต้องเน้นการลงทุนระยะยาวนะคะ จะทำให้นะคะส่งผลในด้านดีนะ แต่ถ้าไม่รีบร้อนนะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะ ก็เป็นวันที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนากันแหละ เดี๋ยวต้องศึกษากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่นะคะ ก็เป็นความรักนะคะที่ต้องไปปรับกันนะคะ โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินนี่แหละ อาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีพฤษภวันพุธนะคะ ถือว่าเด่นมากๆนะคะ ธุรกิจการงานหรือว่าเรื่องของช่องทางนะ ในเรื่องของการทำธุรกิจจะเพิ่มมากขึ้นนะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีด้วย โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ อันนี้ถือว่าจะมีช่องทาง แล้วก็คนไหนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำ ผู้ใหญ่ก็ยังชื่นชอบนะ หรือยังชื่นชมนะ คนที่เกิดวันพุธอยู่ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ถือว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดี แล้วดวงนี่จะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีเสน่ห์ค่ะ มีโอกาสพบรักนะคะ ทางไกลนะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือว่าอาจจะพบรักทางด้านแบบสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะ ถือว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังสดชื่นอยู่นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือคู่ของความรักจะมีเสน่ห์อาจจะต้องใส่ใจกันให้มากนิดหนึ่ง ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาได้ง่าย คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน โอกาสหรือการเริ่มต้นต่างๆ จะเกิดขึ้น ธุรกิจการงานต้องเน้นในเรื่องของการบริการ แล้วต้องทำให้เกิดความรวดเร็วด้วยนะ จะทำให้เกิดความประทับใจนะกับกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่ามีเรื่องของการลงทุนเนี่ย หรือมีการซื้อทรัพย์สินนะ บางส่วนเข้ามาบ้าง อันนี้มองว่ายังเป็นการเงินที่ยังไม่เสียหายอะไร แต่ก็อยากจะให้รอบคอบกับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาตื้อนะ มีคนเข้ามานะคะ เริ่มต้นในเรื่องของความรักนะ มีโอกาสจะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ยังเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ การทำงานในช่วงนี้นะอาจจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ ต้องรู้จักที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะ จะทำให้การทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารหรือคำพูดด้วยนะคะ คิดก่อนพูดแหละจะทำให้เกิดประโยชน์กับเรื่องของการทำงาน ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่าย ก็จะมีทั้งเรื่องของรายได้ และก็เรื่องของค่าใช้จ่ายนะ แต่เดือนนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเยอะนะคะ ฉะนั้นก็ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน ก็เรื่องอารมณ์นี่แหละนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงแหละ แล้วก็ความรักไม่ได้ดั่งใจนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบใส่ใจกันให้เกียรติกันมากๆนะคะ จะทำให้มีเรื่องของความรักที่รักกันมากขึ้น สุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย หรือของเหลวในร่างกายนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะ เป็นช่วงบนของไพ่เสียหายเข้ามาทับ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ถือว่าวิกฤตที่เข้ามากับทำให้เกิดโอกาส หรือยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรขอให้อดทนละกัน มันจะเป็นเรื่องของโอกาสที่เข้ามาและส่งผลระยะยาวเลยนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ไพ่เสียหายนี่ก็ต้องระวัง บางคนเป็นหนี้เป็นสินหรือเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความหรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของสัญญาค้ำประกันต่างๆ ก็ต้องรอบคอบด้วย ไพ่คนถูกแขวนเป็นตัวแทนของหนี้สินเนี่ย แล้วก็เป็นตัวแทนของการจำนำจำนองอะนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันทุกรูปแบบอะนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักจะพบรักกับคนที่เป็นตำหนินะคะก็มีโอกาสจะพัฒนาแหละ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันน่ะ ก็ยังแบบปรับกันได้นะ ฉะนั้นอาจจะต้องกลับไปปรับความเข้าใจกันให้มากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาสุขภาพ หรือเป็นเดือนที่เราต้องแบบดูแลตัวเองฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือมีเรื่องของการรักษารูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายยังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือฟื้นตัวได้เร็วอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่แบบตกเคราะห์บ้างนะคะ ก็หาเวลาไปทำบุญแหละนะ ก็คือเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือว่าช่วยเหลือผู้พิการ การทำโรงทาน หรือการบริจาคทานนะคะ นี่จะช่วยทำให้นะคะ ดวงชะตาที่ติดติดขัดขัดนี้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้ก็มีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะไพ่แปดถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ สามดาบ มันก็มีความขัดแย้งกัน หรือมีเรื่องให้เราแบบไม่ถูกใจบ้าง ห้าเหรียญก็ค่าใช้จ่าย เห็นไหมคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่นะคะ คนฉกแขวนนะคะ ก็ปัญหาการเงินความรัก แล้วก็เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องลูก เรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะเข้ามากวนใจบ้าง โดยเฉพาะปัญหาด้านกฎหมายต่างๆ ซึ่งคนที่เกิดราศีพฤษภเองก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุดในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่นะคะมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ เข้ามาสถิตอยู่นะคะ ในวันของตัวเองก็เป็นเดือนที่เราสามารถผ่านปัญหาไปได้ แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือตลอดเวลานะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ โดยเฉพาะคนวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นช่วงที่เราต้องเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปรับความสัมพันธ์ต่างๆ หรือว่าต้องปรับในเรื่องของช่วงเวลาให้สอดคล้องกับเรื่องธุรกิจการงานด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ธุรกิจการงานหรือการบริการเนี่ยประสบความสำเร็จนะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ ก็เป็นเรื่องของการบริการที่ต้องทำให้เร็วมากขึ้น หรือตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ามากขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ ศักยภาพดีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นจะทำอะไรหรือจะลงทุนทำอะไรนะ มันเกิดประโยชน์หมดเลยนะ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสนะคะ มันหลุดลอยไปนะ เพราะอย่าลืมว่าเดือนนี้นะคะ มันมีช่วงของไพ่คนฉุกแขวน บางคนไม่ได้มีปัญหาเลยเลย เพียงแต่ว่ามีโอกาสหรือมีคนเสนอในเรื่องของโอกาสเข้ามาให้เรา แต่เราเกิดความไม่เชื่อมั่น แล้วก็ไม่กล้ารับโอกาสนั้นนะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะสูญเสียโอกาสไปทันทีนะ ฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงเนี่ยนะคะ หรือการดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเพิ่มโอกาสสำหรับทุกๆท่านเนี่ยนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะ จงหยิบฉวยเอาไว้นะ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะ คนวันอังคารนี่ห้าเหรียญนะ ก็การเงินมันยังไม่พร้อมอ่ะ คนวันอังคารไม่ต้องรีบร้อน ก็อยู่แบบสมถะ อยู่แบบสบายสบายใจไปก่อน แล้วก็ควบคุมเรื่องของการลงทุนให้น้อยที่สุด หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนในแง่มุมที่เราไม่ต้องลงตังค์นะคะ แต่ไปเน้นในเรื่องของการบริการหรือการทำงานด้านอื่นที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ใน ใน ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มองว่ามันเป็น เป็นวันที่เราแบบจะต้องควบคุมการเงินไง เราก็ไประวังตรงส่วนนั้นนะ ส่วนคนวันศุกร์เนี่ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาละ ถึงจะไม่ถูกใจบ้างนะ แต่เราต้องเปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เราจะต้องแบบเอามาปรับไงนะคะ จะทำให้เราแบบส่งผลในด้านดีด้วย แล้วก็เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการขนส่งต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ส่วนคนวันเสาร์ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เดี๋ยวดวงมาเองนะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะ เดี๋ยวปัญหาก็จะมีคนมาช่วยนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นนะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานกับองค์กรมานานละ ไม่ได้มีความโดดเด่นเลย แต่เดือนนี้นะ กลับได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนะที่สำคัญ เห็นไหม ฉะนั้นก็ถือว่ายังไงดวงเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของโอกาสเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ยังสามารถที่จะใช้โอกาสนะต่างๆได้ให้สอดคล้องกับวันของตัวเองด้วยนะมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันพุธค่ะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี และก็วันศุกร์ รวมถึงวันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันเสาร์แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาสนะ วันที่รอคอยมาถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานที่ผู้ใหญ่นะจะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดข่าวดีด้านการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกอ่ะเป็นเดือนที่มีช่องทางนะ ในเรื่องของการหาเงินนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ เข้ามาด้วยนะ มองว่าโดยรวมแล้วนะ ยังมีความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นหรือจะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงนะ จะพบรักนะ แล้วก็เป็นเดือนที่เราอาจจะต้องแบบปลดล็อกหัวใจตัวเองหรือเปล่าสำหรับคนโสดนะ เพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเงี้ยก็เป็นความรักที่ดีอ่ะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบให้คุณค่ากันและกันด้วย ก็คือพูดชมกันบ้างนะคะ แล้วก็พยายามนะทำให้คู่ครองรักเกิดความสบายใจ ซื้อของขวัญให้กันบ้าง ซื้อแหวนนะคะ หรือว่าให้คำพูดหรือว่าให้ความ ให้ใช้คำพูดที่แบบประทับใจอะนะกับคู่ครองคนรักของตัวเองบ้างนะ มันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือถ้ามีปัญหากันก็ยังแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองก็คือเครียดเยอะนะคะ มีอาการปวดศีรษะด้วยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหูช่องปากนะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกตั้งแต่หัวเข่าลงไปค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ